โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย แนะนำแฮชแบ็ก Yaris และซีดาน ATIV รุ่นปรับปรุงใหม่ เติมความโฉบเฉี่ยวด้วยดีไซน์ใหม่ มาพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และฟังก์ชันความปลอดภัยที่ครบครัน พร้อมแนะนำชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ ในเดือนสิงหาคม ปี 2020 ที่ผ่านมา ได้มีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้น โดยมีการปรับดีไซน์ภายนอก และเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ด้วยระบบความปลอดภัยมาตรฐาน Toyota Safety Sense โดย Yaris สามารถสร้างยอดขายสูงสุดในตลาด Eco Car Hatchback ด้วยยอดขายสะสมมากกว่า 285,700 คัน และ ATIV มียอดขายสะสมในตลาดรถยนต์ Eco Car ซีดานของประเทศไทยมากกว่า 113,900 คัน Yaris และ ATIV รุ่นปรับปรุงใหม่ที่ได้รับการพัฒนาในด้านดีไซน์ให้มีความสปอร์ต พรีเมียม ด้วยรูปลักษณ์ภายนอก มาพร้อมกับกระจังหน้าด้านบนสีดำเงา วัสดุตกแต่งไฟตัดหมอก สเกิร์ตด้านข้างและด้านหลัง สปอยเลอร์หลัง ตลอดจนล้อลอยปัดเงาสีดำ ตกแต่งด้วยขอบสีเงินขนาด 15 นิ้ว และภายในได้ปรับพวงมาลัยแบบ soft touch หุ้มหนังชนิดนุ่มพิเศษ เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ด้วยระบบความปลอดภัยที่เหนือกว่ารถยนต์ในระดับเดียวกัน ที่สำคัญประหยัดน้ำมันสูงสุดในราคาที่สมเหตุสมผล โดย Yaris และ ATIV มีเลือกทั้งหมด 3 รุ่นมาตรฐาน และเพิ่มรุ่นภายในตกแต่งพิเศษ สี two-tone Terra Rossa และสีดำอีก 2 รุ่น ควบคู่ไปกับชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ X-Urban ทั้งนี้ชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ X-Urban โดยบริษัท TCD Asia Sales จำกัด ออกแบบภายใต้แนวคิด Modern and Cool โดดเด่นซ้อนความเป็นเอกลักษณ์ พร้อมกับเพิ่มทัศนวิสัยผู้ขับขี่ ด้วยชุดอุปกรณ์ตกแต่งสไตล์สปอร์ตครอสโอเวอร์รอบคัน ล้อลอยขนาด 16 นิ้ว พร้อมโช้คอัพและสปริงแบบยกสูง ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อเอาใจ Urbanista ที่ชอบความโดดเด่นไม่ซ้ำใครโดยเฉพาะ ทั้งนี้ลูกค้าที่ชื่นชอบ Yaris ในชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ X-Urban สามารถติดต่อได้ที่ผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศ นอกจากนี้บริษัทขอแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าผู้ชื่นชอบดีไซน์สปอร์ตด้วยชุดตกแต่งพิเศษ FLASH II Package ที่เสริมความโฉบเฉี่ยวและดูโดดเด่นสะดุดตาให้กับ Yaris และ ATIV มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญยังมีกล่องควบคุมคันเร่งไฟฟ้า Active Speed เติมความสปอร์ต ตอบสนองรวดเร็วในการออกตัว เพิ่มความสนุกในการขับขี่ โดยลูกค้าจ่ายเพิ่มเพียง 228 บาทต่อเดือนในยอดการผ่อนชำระรายเดือนเท่านั้น Yaris และ ATIV รุ่นปรับปรุงใหม่ ดีไซน์สปอร์ตพรีเมียม ฟังก์ชันครบครัน ดีไซน์ภายนอกใหม่ กระจังหน้าด้านบนสีดำเงา วัสดุตกแต่งไฟตัดหมอก สเกิร์ตด้านข้างซ้ายขวา เฉพาะรุ่น ATIV รุ่นสปอร์ตพรีเมียมและรุ่นสปอร์ต สเกิร์ตด้านหลัง เฉพาะ Yaris และ ATIV รุ่นสปอร์ตพรีเมียมและรุ่นสปอร์ต สปอยเลอร์หลัง เฉพาะ ATIV รุ่นสปอร์ตพรีเมียมและรุ่นสปอร์ต ล้อลอยปัดเงาสีดำ ตกแต่งด้วยขอบสีเงิน ขนาด 15 นิ้ว เฉพาะ Yaris และ ATIV รุ่นสปอร์ตพรีเมียม ดีไซน์ภายในใหม่ พวงมาลัยหุ้มหนังนุ่มพิเศษ ตกแต่งด้วยด้ายสีเทา เฉพาะ ATIV รุ่นสปอร์ตพรีเมียมและรุ่นสปอร์ต พวงมาลัยหุ้มหนังนุ่มพิเศษ ตกแต่งด้วยด้ายสีฟ้า เฉพาะ Yaris รุ่นสปอร์ตพรีเมียมและรุ่นสปอร์ต Yaris รุ่นพิเศษ Sport Premium X และ Sport X ที่เหมาะกับการติดตั้งชุดตกแต่งพิเศษ X-Urban โดดเด่น สไตล์ Crossover ดีไซน์ภายนอกใหม่ กระจังหน้าด้านบนสีดำเงา วัสดุตกแต่งไฟตัดหมอก ล้อลอยปัดเงาสีดำ ตกแต่งด้วยขอบสีเงิน ขนาด 15 นิ้ว เฉพาะ Yaris รุ่น Sport Premium X ดีไซน์ภายในใหม่ เบาะนั่งด้านหน้าและหลัง สีทูโทนแดง เทอร่ารอสซาและสีดำ พร้อมเดินด้ายลายพิเศษ พวงมาลัยหุ้มหนังนุ่มพิเศษ สีทูโทนแดง เทอร่ารอสซาและสีดำ ตกแต่งด้วยด้ายสีเทา ที่วางแขนบริเวณแผงประตู ตกแต่งด้วยด้ายสีเทา กล่องเก็บของที่คอนโซลกลาง ตกแต่งด้วยด้ายสีเทา ราคาจำหน่ายของ Yaris และ ATIV ใหม่ พร้อมชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ มีดังต่อไปนี้ เลือกเป็นเจ้าของ Yaris และ ATIV รุ่นปรับปรุงใหม่วันนี้ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษที่ง่ายในการเป็นเจ้าของกับประสบการณ์การซื้อรูปแบบใหม่
We are Ebernista.
Yaris X Urban คันนี้สเกิร์ตใหม่รอบคัน ล้ออัลลอยใหม่ สปริงและโช้คยกสูง สีเบาะ two-tone Emblem X Urban ครับ ทุกอย่างมันลงตัวครับ
New Ativ คันนี้เนี่ยโดนทั้งสเปค โดนทั้งสไตล์ ล้ออัลลอยสีดำ สเกิร์ตดำ หลังคาดำ ไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ เท่มากอะ
New Yaris รุ่นนี้นะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เฟนแบบ 10 เต็ม 10 เลยค่ะทุกคน จะมีช่องเสียบ USB ทั้งหมด 2 ช่องเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือเขามี Toyota Safety Sense นะคะ ช่วยขับรถได้แบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
FLASH II Package เขา unique ค่ะ เป็นชุดแต่งที่มา up look ให้ ATIV กับยาริสเนี่ยเท่ cool ขึ้นมาอีก มาพร้อมกับ Active Speed ค่ะ คือทำให้เราขับสนุกแล้วก็เร่งเครื่องได้ทันใจมากๆ
ฝ้ายเชื่อว่าคินโตะเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ในการใช้รถของพวกเราได้ค่ะ ไม่ต้องผ่อนไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องจ่ายค่าบำรุงรักษานะคะ ง่ายๆแค่คลิกค่ะ
คู่ขนาดนี้ใครจะไปอดใจไหว
ลองไปที่โชว์รูมโตโยต้าใกล้บ้านคุณครับ รับรองว่ามีโปรดีๆเพียบครับ
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ